มาแล้วครับ มาแล้วครับ เหี้ยใส่หมวกด้วย แต่กูพอจะรู้นะ
คุณน่า
คุ้น
เลือกกันเนี่ยนะ
มันเหมือนกับเลือกแต่ตัวแพงอะ เหี้ย
เดี๋ยวสต็อป คุณน่า
คุ้น
เลือกกันเนี่ยนะ
มันเหมือนกับเลือกแต่ตัวแพงอะ เปล่าไว้ในรูดิ
โอ้
อ่ะเรามาดูกัน
นักเลง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เปิดไมโครโฟนได้ภาคได้เลย มันจอดรถแล้วครับ มันจอดรถแล้ว จอดปุ๊บหน้ารถนะ จริงๆมีกล้องฝั่งนู้นด้วยนะ เดี๋ยวดูฝั่ง มันจะมีตรงนี้อีกตัวนึง
ตอนทุ่ม45
ทุ่ม 45ใช่ไหม แม่งเมื่อกี้เองอะ
มาแล้วครับลงจากรถมาแล้ว
มาแล้วครับ โจรขโมยเกงในครับ โคตรไอดอล ยังไงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สวย
ช่วยครับ
หมุนก่อนเช็คของก่อน
เลือกครับ ไอ้เหี้ย
ขอบอยู่ไว้เท่านั้น
หน้าบ้านกูเลย เดี๋ยวกูติดรูปมึงตรงนี้เลยครับ กูจัดให้ กูจัดให้ เลือกด้วยไอ้สัตว์เจ็ดแม่
หมุน
<laughs> เลือกก่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวต้องขอดูกล้องแล้วก็ดูไอ้นี้ เรามีกล้อง
ประมาณ18 ล้านตัว
ก็พี่ก็ดูตอนมาสวนมาเผื่อเห็นป้ายทะเบียน
เนี่ยเดี๋ยวสวนนี้ปุ๊บเราจะเห็น อันนี้ก็เป็นใบหน้านะครับ และหมวกนะครับ แล้วก็รองเท้าครับ มันใส่ถุงเท้ากับรองเท้าแตะนะครับ แปลกๆ แล้วก็เดินเก้งๆกังๆหน่อยนะ เหมือนคนไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เนี่ยหลังแอนแอนนะฮะ ตรงนิพัทธ์สงเคราะห์2ซอย3ครับ หลังยวอันนี้ยานพาหนะฮะ รถสีแดง เวฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สีแดง เนี่ยมันขับผ่านคือคันนี้เลย ต้องระวังนะครับ หลังยวนะครับ บุคคลนี้เป็นปีๆแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าขโมยมาหลายปีแล้ว ที่ผมเริ่มติดกล้องวงจรปิดเนี่ย ก็เพราะว่ามันหายบ่อยฮะ ของกางเกงในเนี่ยหายบ่อยมากฮะ คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละแน่นอน ผมว่ามีประมาณ 2-3 ปีมันขโมย หมดไปหลายตัวฮะ ครั้งนี้ เห็นเต็มๆฮะ เดี๋ยวผมจะปริ้นรูปมันเนี่ยติดตรงนี้เลยฮะ ติดเสาติดได้หมดนะฮะ ระวังด้วยครับ นิพัทธ์สงเคราะห์2ซอย3หาดใหญ่ครับ